หายากเหลือเกินนะคะ คันนี้ สี่ ประตูออโต้นะคะ Isuzu D-Max Highlander นะคะ ขนาดเครื่องยนต์คันนี้นะคะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ สองจุดห้า Z Prestige เกียร์ออโต้ สี่ ประตู ใครหาไม่ได้มาทางนี้ ฝากดูฝากกดติดตามไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่องมัดกระบะถูกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พามาเจอกับ Isuzu D-Max Highlander นะคะ คันนี้สีขาว สี่ ประตูยกสูงหายากมากๆเลยนะคะ เกียร์ออโต้ สี่ ประตูยกสูงนะคะ ตอนนี้หายากมากๆเลย คันนี้จัดทรงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้จัดทรงให้เรียบร้อยแล้ว สวยๆเลย คันนี้เลขไมล์อยู่แค่ประมาณแสนต้นๆเท่านั้นเองนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กว่ากิโลนะคะ ใครสนใจจองด่วนๆ ศูนย์ หก สอง เจ็ด สี่ สอง สี่ เก้า เก้า ห้า สเปคนี้มาไวไปไวมากนะคะ มาไวไปไวเลย เดี๋ยวพาไปดูบอดี้รอบๆกันก่อนเลยนะคะ อ่า ไล่ดูตั้งแต่ฝากระโปรงหน้ากันไปเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าผิวพรรณบอดี้สวยงามมากๆนะคะ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวนะคะ กระจังหน้าของตัวนี้นะคะ จะเป็นลักษณะเด่นของเขาเลยนะคะ Isuzu D-Max เนี่ยจะมีกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้นะคะ อ่า ถัดมานะคะ ตัวนี้ช่องลมนะคะ แผงรังผึ้งสวยๆเลย ตัวนี้มีสเกิร์ตให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ใส่ชุดแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าของเดิมมีชุดแต่งให้เรียบร้อยแล้ว ไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้มีคิ้วโครเมียมใส่ให้สวยๆเลย หล่อเลยคันนี้นะคะ มากับแม็กนะคะ ตัวนี้ใส่แม็กมาให้เป็นสีเทาดำนะคะ แม็กสีเทาดำสวยๆเลย ตัวนี้เป็นแบบหกรูนะคะ ขนาดแม็กตัวนี้จะเป็นแม็กขนาดเท่าไหร่เอ่ยขอดูหน่อย ตัวนี้เป็นแม็กยี่สิบเลยนะคะ ลูกค้าได้แม็กขนาดยี่สิบเลย ตัวนี้เป็นกระบะยกสูงสี่ประตูใส่ล้อแม็กขนาดยี่สิบ คิ้วกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกมองข้างตัวนี้เป็นสีโครเมียมนะคะ มากับมือจับนะคะ เป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะ ด้านข้างนะ ลูกค้าดูผิวพรรณด้านข้างนะคะ เหลี่ยมสันสวยงามมากๆ ลูกค้าสนใจเดินทางมาดูรถได้นะคะ อยู่ที่เสรีไทยนะคะ อยู่เสรีไทยมีนบุรีกรุงเทพนะคะ ตัวนี้ฝา ตัวนี้ ครีบฉลามนะคะ เสาอากาศแบบครีบฉลามนะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มาดูกันที่ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็น Z Prestige นะคะ สองจุดห้า Z Prestige นะ เครื่องยนต์ ดี ดี ไอ วี จี เอส นะคะ นี่มาดูด้านหลังกันนะคะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไม่มีรอยแตกลายงาเลยนะคะ สภาพสวยๆเลย ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้า รถปี สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจคันนี้จองเลย ศูนย์ หก สอง เจ็ดสี่สอง สี่เก้าเก้าห้า เดี๋ยวไปดูด้านในกันบ้างนะคะ ไล่ดูตั้งแต่ ผู้โดยสารแถวที่สองนะคะ ผู้โดยสารแถวที่สองเปิดเปิดกันมากับประตูนะคะ ตัวนี้ประตูจะเป็น พี วี ซี แข็งๆนะคะ สภาพ ใช้งานบอกได้เลยว่ายังไม่ชำรุดทรุดโทรมเท่าไหร่นะคะ ใช้งานมาแสนกว่ากิโลนะคะ ตัวนี้ใช้งานมาแสนกว่ากิโล สภาพเบาะด้านในเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ ตัวนี้ภายในห้องโดยสารค่อนข้างกว้างขวางนะคะ ภายในห้องโดยสารค่อนข้างกว้างขวางเลยนะคะ เป็นกระบะสี่ประตูที่ยอดนิยมอยู่แล้วนะคะสำหรับ Isuzu D-Max เนี่ยไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย และยิ่งได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าตามหากันเยอะมากๆเลย ตัวนี้พิเศษยังไง นี่จอนะคะ ตัวนี้เป็นจอ Android เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เจ้าของ เปลี่ยนมาให้นะคะ เป็นจอ Android เลยนะ ตัวนี้ตัว Air เป็น Air Auto ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ ทุกอย่างออโต้แล้วนะคะ ขับขี่ใช้งานง่ายๆ สะดวกสบายมากๆนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ จอเครื่องเสียงก็ใช้งานง่ายมากๆเลย สามารถเชื่อมต่อกับ Android Auto ได้เลยนะคะ ตัวนี้พวงมาลัยให้มาเป็นพวงมาลัย Multi Function นะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ทั้งตัวเลนแล้วก็ตัวกระจกเลยปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกขึ้นลงออโต้เลยสำหรับฝั่งคนขับนะคะ ภายในสวยๆแบบนี้นะคะ ราคาไม่แพงเลย หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสามารถผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ รายได้ขอ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ รายได้ขอ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปสามารถเช่าซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะคะ ลูกค้า จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะคะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะคะ ตัวนี้นะลูกค้าเปิดกันมานะคะ เจอกับคานก่อนเลยนะคะ คานสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้นะคะ คานที่ดีนะคะ จะต้องมีรอยริ้วรอยนะคะ คือเสียดสีเนาะเวลาใช้งานนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ผ่านการทำสีมานะคะ ลูกค้าพวกหัวน็อตต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ รอยมาร์กแต้มสีโรงงานต่างๆ อยู่ให้ครบๆนะคะ แผ่นเพจติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ไฟแท้นะคะ ไฟยี่ห้อคุยโตะนะคะ จะเป็นยี่ห้อเดียวกันกับที่ใช้ในโตโยต้าเหมือนกันนะคะ นี่สภาพโดยรวมถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด ผ่านการใช้งานมาก็ มีร่องรอยการใช้งานกันบ้างนะคะ แต่ว่าคันนี้ก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์เนาะ ขนาดเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ เครื่องยนต์ ดี ดี ไอ ตัวนี้เป็นกระบะ สี่ประตูยกสูงนะคะ ภายในสวยๆแบบนี้เลยก่อนส่งมอบนะคะ จะถ่ายน้ำมันให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ แล้วก็ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจรถกระบะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้มัดด้วยนะคะ อยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษ อยากให้รีวิวส่วนไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ อย่าลืมจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ลูกค้าหรือลูกค้าอยากเดินทางมาดูรถด้วยตัวเองก็ยินดีมากๆนะคะ สามารถโทรนัดหมายล่วงหน้าได้เลย ศูนย์หกสอง เจ็ดสี่สอง สี่เก้าเก้าห้า นะคะ ก็จะพยายามลงรถ ที่ลูกค้าชอบให้ดูนะคะ นอกจากรถแล้วเราก็ยังมีอย่างอื่นแบรนด์อื่นให้ลูกค้าเลือกดูกันนะคะ ก็ถ้าอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ